หายไปเลย
ตลาดเสร็จแล้วไปไหน
โน่นเจ้าฟังงุ้ม
ไปอนุสาวรีย์ครับ ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ้านเรา
ไปทำไม
ไทยสมรภูมิ
ไม่ใช่ครับ
ถึงที่พัก
ไม่ไหวแล้ว
เดินมาในชิบหาย
นี่คือตอนเดินไปมันก็โอเคไง
เดินไปมันมีอะไรให้ดูมีอะไรขาวๆเยอะแยะไง
ท้องฟ้าสีขาว
โอ้ยขาวๆทั้งนั้น
ขาไปเหมือนตื่นเต้นกันมากครับขากลับแห้ง
อย่างกับคนไม่มีแรง นี่ครับมีการโชว์กล้าม นิดนึง เช้าแล้วนะครับ เช้าที่สอง ไม่ครับโชว์ซิกแพคกันนิดนึง วันนี้ไปไหนครับ
วังเวียงวังเวียง
ไปวงเวียนน้ำพุฮะ
ไปซื้ออะไรครับซีดี
ก๋วยเตี๋ยวหม่ำ
อร่อยร้านนี้อร่อย
โฆษณาไกลเนี่ยจ่ายค่าโฆษณาด้วยหม่
โฆษณากันถึงเล่าเลยทีเดียว
อร่อยนะ
เดี๋ยวเจอกันวังเวียง4 ชั่วโมงครับ สนุกต่อ
วังเวียง อ้าว
โอเคทุกคนมองกล้องครับ
เดี๋ยวผม สาม
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับหาเหลี่ยมครับ เฮ้ยกล้องขึ้นหน้าแล้ว
ไปวังเวียงรถคันนี้เลยทะเบียน 9119
งวดนี้แน่
ออกก็ยัง
ก็ออกพรุ่งนี้ครับ เลขนี้แต่ผมซื้ออีกเลขนึงกับรถไว้เสียใจหาซื้อไหนได้เนี่ยหรือรัฐบาลลาวดิ
หวยครับ ซื้อหวยครับ
ซื้อหวยครับไม่ได้หวย
เดี๋ยวโพสต์ก่อนครับมี Wi-Fi ครับแท็กทุกคนเลยครับ
มีหวยที่ลาวเนี่ย
ผลลัพธ์จะเป็นยังไงในตอนสุดท้ายมันต้องรอดูถ้าคนเคยเชื่อว่าโลกแบนสุดท้ายก็รู้ว่าโลกกลมฉันขอเป็นปลาตัวแรกที่โดดขึ้นบกเพื่อกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ถ้าหากว่าคนใช้ชีวิตกันตามตำราฉันคงจะรีโนเวทภูมิปัญญาเพื่อจะสร้างตำราขึ้นมาใหม่วัดพิสูจน์เพื่อจะเข้าใจล้มเหลวมันไม่เท่าไรแต่คงเสียดายถ้าในวันนี้ไม่ได้ตัดสินใจทำลงไปหากทุกคนตั้งคำถามว่าทำทำไม แต่ฉันยังตั้งคำถามทำไมไม่ทำ
ตรงนี้นี่เมนูแนะนำเขาเยอะครับ เห็นเขาว่าตรงนี้ของกินเยอะ เป็นพวก
โรตี
โรตีแซนด์วิชเบอร์เกอร์
มีโรตีสายไหมอยุธยาไหมครับ
ไม่มี
ตีใส่ไข่ใส่กล้วย
อันนี้กล้วยอะไรครับ
กล้วยหอม
กล้วยหอมมันทำไม
B1นี่ลูกไหนนะ
เดี๋ยว โอ้ไม่น่าใช่
กินเดียวครับหวานไม่ไหวแล้วจะอ้วก
ชีวิตคนไม่ได้ยั่งยืนเราฝืนเวลาไม่ได้ ก่อนสิ้นการก่อนชีพวางวายอย่ารอ อย่ารอ อย่ารอ
เรามาที่ไหน
อ่ะ
เรามาที่ไหน
ซากุระบาร์
ที่นี่มันมีอะไร
เกาหลีแจ่มมาก
ตรงไหน
โต๊ะข้าง
มองไม่เห็นครับมืดครับ
นึกว่าอยู่เถียงนา เถียงนาครับ
บรรยากาศ โดยรวม
ก็โอเคนะ ลาวสไตล์
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันแน่ดีเจโซดาซ่าครับ
ดีเจโซดา
ผมโซดาลอย
ดีเจโซดาลอย ดูเอาแล้วกันนี่มันบาร์เกาหลีชัดๆ จะดับบุหรี่ เฮียลีโอชัด
เดี๋ยวใกล้ได้ที่แล้ว เราไปยืนตรงโต๊ะนี้นะ เต้นไง ออกมาอย่าจะกระโต๊ะโดนยึดหรอก แม่งไม่มีใครนั่ง ไม่ขึ้นว่ะ รอดูอะไรครับเนี่ยรอดูอะไรครับเนี่ย รอดูมันขึ้น
อ๋อแล้วขึ้นยังครับขึ้นยัง
ไป
เบลก่อนเบลก่อนมาได้ยังได้ยัง ไอ้เหี้ยแม่งได้ เลย
ไอ้อาพวกอุ้มอย่างเดียวเลย
พอไปใกล้เสื้อฟ้านี่เลยเดี๋ยวมันอุ้มขึ้น
แบกอุ้มเฉยเลย
Yeah. We be ready around the clock. Feel that bass around the block. Feel that wake up to the top. Doesn't matter who you are. All night long, I take Pump the volume, feel the bass. Turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay.